ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยพูดว่าเมื่อวานว่าโอ้ไม่มีครูบาอาจารย์ยากมาก หนทางนี้ไม่มีครูบาอาจารย์ยากมากพระพุทธเจ้าตรัสรู้เองคือสี่อสงไขยแสนมหากัป แต่ถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการนำทางแต่เชื่อตนเองก็จะต้องไปเท่าไหร่ ทำไมแม่ครูถึงบอกว่าต้องได้ยินพระสัทธรรมที่ถูกต้องก่อนประเด็นสำคัญแผนที่ต้องถูกต้องก่อนเคลียร์แผนที่ให้ถูกต้อง สุตตะถูกเดี๋ยวจินตาถูกภาวนาถูกถูกไหม แต่เราเหมือนเราคุยคนละเรื่องเพราะเรามีแต่ตัณหา ความอยาก ความอยากได้อยากมีอยากเป็นถูกไหมไม่ลืมหูลืมตาว่าอะไรเป็นอะไร จริงๆอ่ะสภาพธรรมเนี่ยเปิดเผยไว้อย่างบริสุทธิ์และบริบูรณ์ที่สุด กายนี้ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไหม คงสภาพเดิมได้ไหม อยากให้มันไม่ตาย มันจะไม่ตายไหม อยากให้มันไม่เจ็บมันจะไม่เจ็บไหมอยากให้มันไม่ป่วยมันจะไม่ป่วยไหม ไม่ยากมันก็แก่เจ็บตายไปธรรมดา แล้วมึงเสือกอยากทำไม ฮะ มึงเสือกอยากทำไมให้ทุกข์ ฮะ โง่ถูกไหม มันไม่เกี่ยวกับความอยากหรือไม่อยากของผู้ใดเพราะตัวนี้คือ ธรรมชาติใช่ไหม ถูกไหม นี่ธรรมชาติของจิตเนาะมาถึงกายธรรมชาติของจิตจิตย่อมนึกย่อมคิดย่อมปรุงแต่งจิตมีสองสภาพคือถ้าจะแยกคือมันย่อมนึกย่อมคิดย่อมปรุงแต่งแล้วก็มีจิตผู้รู้อีกอันหนึ่งคือได้แต่รู้ แต่รู้ตัวนี้ก็ยังปรุงแต่งอยู่ไหมปรุงแต่ง นั้นจิตมีสภาพคือของมันคือ ปรุงแต่ง มันหยุดปรุงแต่งได้ไหมไม่ได้ ถ้าเรารู้เช่นเห็นชาติสภาพของจิตหรือความเป็นปกติของจิตเหมือนสภาพความเป็นปกติของกายว่าควบคุมไม่ได้ไม่ใช่ตัวตน มันจะตาสว่างขึ้นไหม สว่างจะหายโง่น้อยลงไหม น้อยลงเพราะอะไร เพราะเราอยู่กับความจริง ใช่ไหม แต่ตอนนี้สังเกตนะเราไม่อยู่ความจริงที่มันปรากฏขึ้นนะเราอยู่ความจำเฮ้ยเวทนาเกิดขึ้น ต้องรู้ เวทนาเกิดขึ้นเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ดีกว่าครูบาอาจารย์ตอนนี้กูอุเบกขาหรือกูไม่อุเบกขาวะมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์วะมันเป็นด้วยตัณหาหรือยังไงถูกไหมเราอยู่ความจริงไหม เราอยู่กับวิธีการหรือเนื้อเรื่องหรือความเชื่อตัวใหม่ ใช่ไหมเชื่อซ้อนเชื่อไปแล้วนะ มันได้เจอความจริงไหม ไม่เจอความจริงจะหายโง่ไหมไม่หายอีก ไม่หายโง่ไม่หายโง่ก็ยังไม่ละลดละเลิกความอยาก ไปเปิด YouTube ไปเปิดอินเทอร์เน็ตไปอ่านหนังสือเพื่อจะทำความเข้าใจ เอาพยัญชนะ เนาะที่อธิบายโดยความคิดต่างๆนานาจะมาอธิบายปรมัตถธรรมที่ไม่มีภาษามันจะเข้าถึงกันได้ไหม คนละทางไหม เริ่มเห็นอะไรชัดไหมจาดเง่า เริ่มเห็นความชัดง่าวชัดไหม อันนี้ก็จาดง่าวมาก่อนนะถึงพูดได้เนี่ย เพราะโง่อย่างนี้มาก่อน พยายาม ถามแต่ไม่เคยกลับมาดูตัวเอง พยายามมันเลยไม่พบความจริงแต่พออยู่ตัวเองพบความจริงมากขึ้นมันมีแต่ความหนักแน่นหนักแน่นหนักแน่นในธรรม ในธรรมแม่ครูเรียกว่าในธรรม ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นไอ้ตัวเข้าถึงธรรมตัวนี้โดยความปกติไอ้ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นใช้ไม่ได้ เพราะมันไม่ยึดอยู่แล้ว แต่พวกเราทำยังไงเฮ้ย สภาวะธรรมเกิดขึ้นอย่ายึดอย่ายึดยึดไม่ได้ธรรมทั้งหลายก็ไม่ควรยึด แหมมึงก็น่าโง่อีกหลายรอบเนาะ ใช่ไหม เพราะความเป็นปกติอย่างเงี้ยมันจะยึดได้ไหมไม่ได้ นั่นสภาพธรรมย่อมเป็นธรรมอยู่แล้วในตัวมันเอง ปกติสุขแล้วอยู่ในตัวมันเอง แต่เพราะอวิชชาคือความไม่รู้นั่นแหละมาบดบังเราก็ทำความรู้ทำความเข้าใจใหม่แล้วก็มาพบความจริงที่ไหน ที่ไหน นี่ไงโดยอาศัยการฟังได้ยินได้ฟังจากไหน จากครูบาอาจารย์ไม่ใช่ฟังอย่างเดียวกูจำไปหมด ที่มึงเอาไปจำแล้วมึงเห็นผลนะไม่ใช่ของมึงของกู ของกูศีลสมาธิปัญญาของกู แต่ถามว่ามันเป็นพื้นฐานทำให้เราเห็นแต่สิ่งที่เราต้องพอกพูนคืออะไร ปัจจุบันหรือการน้อมถูกไหม อันนี้พอได้อะไรนิดหน่อยแม่งก็ขโมยศีลสมาธิปัญญาของกูไปแล้วบอกอุ๊ยพอแล้วได้แล้วเห็นแล้ว อยู่ด้วยความเพลิดเพลินลันลา ที่ไหนได้นอนกอดทุกตัวใหม่ แต่รู้ตัวไหมไม่รู้ตัวเพราะความไม่รู้ตัวนั่นแหละ เพราะความไม่รู้ตัวนั่นแหละจึงไปนอนกอดทุก ตัวใหม่ว่าเป็นสุข เพราะลืมตัวใช่ไหมตอนนั้นลืมตัวไหม ลืมตัว คือลืมปัจจุบันแค่นี้ ถ้าพูดอย่างนี้นะ จะบอกได้เลยนะไอ้ที่หลายๆคนที่ว่าอุ้ยหนูใกล้ถึงแล้วมีความรู้สึกนะมันต้องเป็นเนี่ยกูเคยเป็น ใกล้ถึงแล้วอุ้ยหนูมาไกลแล้วอย่างนั้นอย่างนี้มึงจะบอกว่ามึงอยู่ชั้นใต้ดินอะนะ ยังโง่อยู่เลยน่ะ ถูกไหม และถ้าบางคนฟังอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะไม่ต้องไปไหนหรอก ไม่ต้องไปทำความเข้าใจอะไรหรอกไปไม่ได้ ปฏิบัติยังไงก็ไปไม่ได้ เพราะแผนที่ไม่ถูก ไปไม่ได้ก็เมาศีลเมาธรรมอะ ธรรมไม่ได้มีไว้เมาเนาะ ธรรมไม่ได้มีไว้เมาศีลไม่ได้มีไว้เมาแต่มีไว้รักษาใจที่ปกติ ศีลมันรักษาเองนะ เราไม่ต้องไปวิ่งรักษาไม่ต้องไปรักษาศีลห้าศีลแปดพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็มาด่าอีกนะ เราไม่ต้องไปรักษาให้ศีลรักษาเรา เนาะ บางคนก็คัดง้างว่าเริ่มต้นก็ต้องมีศีล5ศีล8ก็ได้ <laughs> เอางี้ก็ได้ดีกว่านะ ถ้าจะเอาแค่นั้นก็ได้ก็ไม่ได้ผิด ก็ความพอใจเขามีแค่นั้นนะพูดยากไหมพูดยาก พูดยากมากเลย ที่จะไปงัดกับโลกอ่ะ ทำไมครูบาอาจารย์บางท่านท่านถึงแต่ในป่า ท่านถึงปลีกวิเวก รับแขกน้อยเพราะอะไรไม่ใช่ท่านไม่ขวนขวายนะ เพราะท่านรู้ว่ามนุษย์โลกเป็นอย่างนี้แหละ แต่ถ้าคนมีเหตุปัจจัยมีกำลังและพีไหมอยากพ้นทุกข์จริงๆจะเดินเข้าหาทำเอง และท่านจะได้ของแท้เหมือนที่ลูกเราไปอ่ะ เต็มอิ่ม เต็มอิ่มมากๆ นี่แหละ การเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยสดลงฟังทึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้ใคร่ควรธรรมเพ่งพิจารณาในธรรมนั้นและตั้งตนไว้ในธรรม อย่าลืมขบวนการนี้ขบวนการนี้เกิดขึ้นในขณะจิตปัจจุบัน ไม่ต้องมานั่งไล่ทำทีละตัวนะก็อย่าปึกอีกเนาะ ทำตัวเดียวมันจะรวบมาหมด มรรคแปดเหมือนกันทำตัวเดียวมันก็จะรวบมาหมด เพราะมันอยู่ในขณะจิตเดียว ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเหมือนกันเมื่อรู้สมุทัยผลของมันความเป็นทุกข์ก็ดับลง มรรคก็เกิดตรงนั้นนิโรธก็เกิดตรงนั้น ไม่ใช่ไปนั่งไล่ทำทีละตัว ธรรมทั้งหลายมันจบลงในขณะปัจจุบัน ขณะนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ สำคัญที่สุด ปัจจุบันนี้สำคัญที่สุด อย่าให้อดีตและอนาคตเป็นเครื่องขวางมาทำลาย โละมันทิ้งเสีย ปะมันทิ้งเสีย ปัดออกเลยจากชีวิต เพราะมันคือ อะไร มันคือความเชื่อใช่ความจริงไหมไม่ใช่ ใช่ไหมถ้าเราพอกพูนสัมมาทิฏฐิอย่างเงี้ย เราจะเรียนรู้อยู่ในกายกับความเป็นจริงที่ปรากฏอะไรเข้ามาไม่เชื่อแล้วไม่เข้าไปเป็นรอดไหม รอด เรามีหลักฐานที่จะไปยื่นฟ้องศาลไหมฟ้องที่มันฟ้องเรากลับว่าเราขโมยมันหรือว่ามันเป็นเจ้าของเราเราฟ้องมันกลับ ไม่มีใครเป็นของใคร ถูกไหมอ่ะ มันก็จบลงในขณะปัจจุบัน แล้ววันหนึ่งเราก็หนักแน่นเราก็ออกมาพูดอย่างนี้ได้อ่ะ เข้าใจไหม มันไม่ใช่มึนงงกับชีวิตหรือไม่ได้เข้าใจอะไรเลยไปตามนั้นเขาว่า เขาว่าอย่างนี้เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้น ใครว่าเขาไหน เขาไหนว่าแต่เราเคยเจอความจริงไหม แม้กระทั่งเราไปหาครูบาอาจารย์บางคนเราจะไปด้วยความเชื่อเนาะ ความเชื่อแต่พอเราไปเจอแล้วเราจะได้พิสูจน์เอามาทำเราจะได้พิสูจน์กับตัวเองว่า จริงหรือเชื่อ ใช่ไหมพอเรามาพิสูจน์แล้ว แล้วเดี๋ยวนี้หายาก ครูบาอาจารย์หายากมากๆรีบขวนขวายขวนขวายในขณะปัจจุบันเนี่ยแหละตั้งความเพียรในขณะปัจจุบันนี่แหละเอาปัจจุบันนี่แหละ ไม่เอาการหมายเป็นที่ตั้งแต่เอาปัจจุบันธรรมที่ไม่หมายอะไรเป็นที่จบ และเราจะพบความจริง